สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมครับ วันนี้พี่หมีไอทีนะครับ มีทิปอะไรจะมาแนะนำไปสั้นๆ ไปเร็วๆ เนาะ ก็สำหรับทุกคนนะฮะที่ใช้ Samsung Galaxy ที่เป็นรุ่นจอ Amoled เนี่ย Amoled เนี่ย ซึ่งมันจะมีปัญหาจอ burn เจอกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น เอส สิบ เอส ยี่สิบ เอส ยี่สิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะในกลุ่ม Samsung เอง ผู้ใช้งาน Samsung ทุกคนเจอปัญหาจอ burn หมด ไม่ว่าจะใช้ไปแค่ปีกว่าปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเจอปัญหาจอ burn จอ burn คืออะไร จอ burn ก็คือมันจะออกเป็นสีอมเหลืองอย่างนี้นะครับ ซึ่งเอ่อมันจะเหมือนกับเราเปิดโหมดถนอมสายตาอยู่ตลอดเวลา มันจะออกเหลืองๆ ซึ่งเวลาเราดูรูปหรือเราต้องการถ่ายรูปเนี่ย มันก็จะไม่สวยเหมือนที่ตาเราเห็น หรือไม่เหมือนกับเมื่อก่อนอ่ะ เพราะจอ Amoled เนี่ยมันจะขึ้นชื่อเรื่องของการแบบสีสดเนาะ สีตรง จอดำก็คือดำ จอ จอ เอ่อ สีไหนก็คือสีนั้น แต่เนี่ยถ้าคุณสังเกตเนี่ยมันจะออกอมเหลือง อมเหลืองเนาะ อมเหลืองตลอดเวลา เว้นแต่ว่าเราทิ้งเครื่องไว้พักหนึ่งให้เครื่องมันเย็น พอเครื่องเย็นปุ๊บ เรากลับมาใช้งาน จอมันจะกลับมาเป็นปกตินะครับ มันก็จะหงุดหงิดเล็กน้อยแหละ ถ้าใครใช้แล้วชินก็ ก็ยินดีด้วย คุณไม่ต้องเสียตังค์ แต่ถ้าใครใช้แล้วไม่ชิน รู้สึกหงุดหงิดรำคาญ คุณไปติดต่อที่ศูนย์บริการ ศูนย์บริการจะแนะนำให้คุณเปลี่ยนจอ ซึ่งตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผมใช้มาประมาณ หนึ่งปีหกเดือน ค่าเปลี่ยนจอรุ่นนี้เนี่ยเป็น เอส สิบ อี เนาะ จะอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาท ซึ่งผมมองว่ามันแพงเกินไปนะครับ กับโทรศัพท์ที่อายุการใช้งานไม่ถึง สอง ปี แต่ต้องเสียค่าเปลี่ยนจอ ห้าพัน กว่าบาท ทีนี้ผมเจอวิธีหนึ่งโดยบังเอิญที่ทำให้จอหาย burn ครับ ซึ่งศูนย์เองเนี่ยไม่ยอมบอก หรือศูนย์อาจจะไม่รู้ก็ได้ ผมก็เลยถ่ายคลิปนี้เพื่อแนะนำทุกคนเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ใน YouTube หรือทุกคนที่มีปัญหาแบบเดียวกับผมเนี่ย จะได้นำไปแก้ไขด้วยตัวเอง ไม่ต้องเสียเงินครับ เพราะว่าค่าเปลี่ยนจอแพงมาก แล้วจอเก่าจะเอาไปทำอะไรถ้าเปลี่ยนเสียดายตังค์ โอเค วิธีการง่ายๆเลยครับ ก็คือเข้ามาที่ Setting ไปที่หน้าจอ Display เนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมกล้องมันไม่โฟกัส เนาะ ไปที่ Display ครับ แตะไม่ติด Display เราก็เลื่อนมาตรงข้างล่างเลยครับ ตรงคำว่า Always on Display ปึ๊บ กดผิดแล้ว Always on Display ครับ ทีนี้ให้คุณเปิด เปิด Always on Display ครับ จะเลือกเป็นตลอดเวลาก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็นตามเวลาก็ได้ เพราะว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่า Always on Display ก็คือเหมือนให้หน้าจอมันติดอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าเราไม่ได้ใช้งานนะครับ มันจะแสดงเป็นนาฬิกาเนาะ สำหรับผมผมเลือกให้มันโชว์ตลอดเวลาละกัน อ่า ไม่เอา ผม ผมเลือกเป็นอันนี้ละกัน ก็คือให้มันทำงานระหว่าง แปดโมงถึงเที่ยงคืน ซึ่งเป็นเวลาที่ผมใช้มือถือ อ่ะ โอเค ทีนี้ก็ลองเลือกนาฬิกาดูว่าจะเอาแบบไหน ผม อันนี้ผมสาธิตแล้วกัน ก็ไม่ต้องเซตอะไรมาก ถ้าคุณอยากได้แบบไหนคุณก็ไปเซตเองนะ ก็ตามนี้ อ่ะทีนี้พอผมเปิดแล้ว เปิดเรียบร้อย เปิดเรียบร้อย เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะหาย พอผมพักหน้าจอปุ๊บ พักหน้าจอแล้วนะ สังเกตดูว่า Always on Display จะทำงาน เห็นไหมเอ่ย อันนี้แสงมันสว่าง มันอาจจะมองมอง มันอาจจะมองไม่เห็นว่าตอนนี้ Always on Display มันทำงานอยู่ เห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีตัวเลขนาฬิกาอยู่ อ่า พอมันทำงานปุ๊บทีนี้กลับมาเปิดจอ จอจะหายแล้วครับ จะกลับมาเป็นสีสดใสเหมือนเดิม เนี่ย เนี่ย กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วครับ แค่นี้เองครับ ซึ่งศูนย์ไม่ยอมบอก หรือศูนย์ไม่รู้ หรือว่าทุกคนไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเจอโดยง่าย ๆ แล้วต่อไปนี้ครับ ถ้าคุณเปิด Always on Display ไว้ จอคุณจะไม่แสดงอาการจอเหลืองอีกเลยนะครับสำหรับอาการอื่นๆ จอเบิร์นอื่นๆ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าแก้ไขยังไง แต่ใครมีอาการจอเบิร์นบ้างไม่เบิร์นบ้างแบบที่ผมเป็นอ่ะ ก็คือเป็นเฉพาะตอนเครื่องร้อนเนี่ย วิธีนี้แก้ได้ครับ ลองนำไปใช้กันดู แล้วก็ถ้ามันได้ผลไม่ได้ผลยังไง ฝากมาคอมเมนต์ให้ด้วย หรือถ้าใครใช้แล้วได้ผลก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ